คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุด Toyota ประเทศไทยได้เซ็น เอ็ม โอ ยู เข้าร่วมโครงการจากภาครัฐนะครับ เพื่อจะผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไทย ถือว่าเป็นเจ้าแรกของค่ายญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะทำให้รถ Toyota bz4x นั้นได้รับเงินสนับสนุนส่วนลดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และภาษีสรรพสามิตจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งในช่วงปลายปีนี้นะครับ Toyota bz4x พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ โดยคาดว่าจะมีราคาจำหน่ายนั้นไม่เกิน สอง ล้านบาทอย่างแน่นอน หลังจากที่เข้าร่วมโครงการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ สำหรับสเปค Toyota bz4x เวอร์ชันไทยนะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัว ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร ตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขนาดความจุของแบตเตอรี่ถึง เจ็ดสิบสองจุดแปด กิโลวัตต์ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา เจ็ดจุดเจ็ด วินาที Top Speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถนั้นสามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หากเป็นรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ จะสามารถวิ่งไกลถึง ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และในช่วงปลายปีนี้นะครับ ต้องมารอลุ้นราคากันอีกทีว่า Toyota bz4x คันนี้จะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับ ซึ่งหลังจากเข้าร่วมโครงการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากภาครัฐแล้ว ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆนั้นมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผม Arider ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ